สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเขาคิดยังไงกันบ้างไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ The Justice แล้วก็เป็นไพ่เก้าไม้ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับไพ่ค่อนข้างดีหมดเลยนะครับมีไพ่ใบนี้ใบเดียวที่อาจจะดูเป็น negative บ้างในเรื่องของความรู้สึกแต่ก็ ภาพรวมแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปเนาะมันก็อาจจะมีบ้างอะไรที่ยังมีความรู้สึกในเรื่องของการที่เราต้องปรับต้องจูนกันบ้างหรืออาจจะต้อง balance สมดุลบ้างนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice Justice หมายถึงไพ่ของการกึ่งกึ่งกลางกลางไพ่ของการทำสมดุล balance ในเรื่องของความรู้สึกจริงๆเขาน่ะต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณหรืออาจจะอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับมีสิบเหรียญมาแปลว่าเขาต้องการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงกับตัวคุณและอยากจะมี commitment ความรักความสัมพันธ์ที่เติบโตแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ราชินีถือเหรียญแปลว่าแต่เขาต้องการที่จะมีอิสระในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์สิ่งต่างๆนะครับเพราะเขาต้องการที่จะ control ตัวเองให้เกิดความสมดุลนะครับแล้วก็ balance ได้เท่าเทียมกับในเรื่องของความรู้สึกที่คุณกับเขามีต่อกันมันก็เลยอาจจะทำให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเป็น successful ได้อย่างเต็มที่แต่ว่ามันอาจจะต้องให้เวลานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะยังแบบ balance สมดุลอยู่มันก็อาจจะยังไม่ได้แบบเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับว่าเขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนกันต่อเลยนะครับ แปดไม้ ราชินีถือดาบ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบสุดท้ายคือสี่ไม้อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หกดาบนะครับแสดงว่าเขากำลังพิเคราะห์พิจารณากับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขาค่อนข้างดูมี passion กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณมากเลยนะครับถึงแม้เขาอาจจะมีในเรื่องของความเป็นอ่า negative เล็กๆกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะยังมีบางสิ่งที่ยังติดค้างอยู่ในความรู้สึกในเรื่องของภาวะจิตใจเขาเลยอาจจะต้องสมดุล balance ไปอีกสักพักหนึ่งเนาะราชินีถือดาบมาปรากฏแปลว่าตัวเขาเองอาจจะกำลังคิดหรือตัดสินใจในบางสิ่งที่เขาอาจจะดูอึดอัดใจบ้างในบางครั้งตรงที่คุณเองอาจจะค่อนข้างดูเข้มงวดนะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะดูตรึงกับเขามากเกินไปมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องทบทวนนะครับไพ่ The Hermit คืออาจจะดูเงียบนิดนึงหรือทบทวนนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อที่จะปล่อยวางกับทุกอย่างให้ได้มากกว่านี้ไพ่ใบนี้คือหกดาบหกดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดูดีอยู่นะครับถามว่าหกดาบดียังไงดีตรงที่ว่าไพ่เนี้ยเวลาเรามีปัญหาหรือเรามีอุปสรรคใดๆเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นด้วยแปลว่าตัวเขาเองอาจจะกำลัง ต้องการเคลียร์พลังงานตัวเองหรือพยายามที่จะทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจของตัวเองให้มากขึ้นโดยการที่ต้องตกผลึกต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรแบบเงียบๆนิ่งๆสักพักหนึ่งถามว่าทำไมต้องนิ่งทำไมต้องเงียบด้วยคือตามไพ่เนี่ยเขาบอกว่าคืออันนี้พูดมาทั้งหมดคือตามไพ่หมดเป๊ะๆเลยนะครับนะพยายามร้อยเรียงไปตามนั้นคือลาไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ The Hermit คือไพ่ฤาษีฤาษีก็ต้องเงียบสงบสันโดษนะครับในตามตำนานไพ่เนี่ยบอกว่าฤาษีคนนี้ได้เดินขึ้นไปนะครับไปหาแสวงหาการหลุดพ้นนะครับโดยการใช้ตะเกียงส่องนะครับในความมืดขึ้นไปบนเขานะครับเพียงลำพังนั่นเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงเงียบทำไมเขาถึงต้องคิดทำไมเขาถึงต้องตัดสินใจนี่คือพลังงานของไพ่ที่บอกมาแบบนี้เห็นไหมครับผมแปลเอาตามไพ่ทุกอย่างนะครับไม่เหมือนช่องอื่นไม่รู้ว่าแปลแบบไหนอันนี้ไม่ก้าวก่ายนะครับเนาะก็อยากจะบอกว่าคือความรักความสัมพันธ์อะยังไงก็ต้องคิดก็ต้องตัดสินใจให้เขาคิดก่อนให้เขาตัดสินใจก่อนหน้าที่ของเราคืออะไรครับนิ่งเงียบเคารพในการตัดสินใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณต้องการที่จะทำให้เขาไปต่อถ้าคุณต้องการที่จะเคลียร์พลังงานให้มันชัดเจนกว่านี้หรือไพ่ใบนี้นะครับเก้าไม้มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณที่คุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่ยังเป็นอ่า negative กับเขาบ้างอยู่ในเรื่องของความรู้สึกบ้างที่อาจจะยังมีติดค้างอยู่ในภาวะจิตใจที่อาจจะยังปลดล็อกไม่ได้เพราะเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปในบางครั้งแต่การที่เขาเงียบไปจริงๆแล้วไพ่บอกว่าเขาอาจจะกำลังคิดหรือทบทวนอยู่ก็ได้เช่นกันไพ่ใบนี้คือหกดาบหกดาบคือการ move on กับความคิดนะครับ move on กับความรู้สึกที่มันเป็น toxic relationship ต่างๆหรือความ เป็นปัญหาในอดีตที่มันผ่านมาแล้วกันเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้เขาต้องเคลียร์ใจตัวเองสักพักหนึ่งแหละประมาณนี้มันก็นิ่งบ้างเงียบบ้างแหละเป็นเรื่องธรรมดาอัศวินถือเหรียญยิ่งบ่งบอกเข้าไปอีกว่าเขาอาจจะนิ่งกว่าเดิมแต่ การที่นิ่งของเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่โฟกัสคุณไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณเขาโฟกัสคุณนะแต่โฟกัสแบบห่างๆห่วงๆนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้อัศวินถือเหรียญเนี่ยค่อนข้างช้านิดหนึ่งแต่มีอัศวินถือถ้วยยังไงเขาก็จะ action กับคุณมากขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแต่เราต้องให้เวลากับเขามากกว่านี้ถ้าเขามีความรู้สึกที่แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึก energy ที่ดีแล้วอะบอกเลยนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปแบบก้าวทะยานไปสู่ความสำเร็จมากๆเลยชาวเมถุนลัคนาเมถุนคุณทราบไหมครับว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยตั้งแต่ผมทำคลิปของราศี ตั้งแต่ราศีเมถุนมาเนี่ยนะครับในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยเสียอยู่ไม่เท่าไหร่แต่ดีเยอะมากกว่าทั้งที่ดาวพฤหัสบดีตอนนี้ได้โคจรไปตกในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศของคุณแล้วนะครับการที่ดาวคู่ครองคนรักไปตกในภพเรือนวินาศเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์จะนิ่งเงียบสงบไปก็ไม่ผิดถูกไหมแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงไปอยู่ในภพวินาศแปลว่าเหมือนราศี จำศีลนั่นแหละก็แบบเดียวกันคือต้องการที่จะแสวงหาความหลุดพ้นเราอย่าแปลว่าดาวคู่เนี่ยตกเรือนวินาศแล้วทุกอย่างจะแย่หมดอ้าวแล้วคนที่ยังเป็นคู่กันอยู่ก็ต้องจบมาสิถูกไหมดังนั้นน่ะมันไม่เสมอไปเราอย่าแปลความข้างเดียวนะครับบางคนไม่ได้รู้โหราศาสตร์อย่างลึกซึ้งบางคนไม่ได้แปลไพ่อย่างลึกซึ้งอันนี้ผมไม่ว่านะเพราะว่าคุณอาจจะรู้แบบ ครึ่งครึ่งกลางๆมาเพราะคุณไม่ใช่นักพยากรณ์ก็เข้าใจแต่ก็อยากจะให้คุณพยายามมีสติกับการคิดก่อนตัดสินใจก่อนอย่าเพิ่งด้อยค่าของไพ่ร้ายอย่าเพิ่งที่จะแบบเนกาทีฟกับไพ่ร้ายจนเกินไปไพ่ร้ายคือไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับอยากจะเตือนแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าการที่เราเห็นไพ่ร้ายน่ะมันคือสิ่งที่เขาแค่เตือนว่าเราอย่าทำนะครับและถ้าเกิดเขาไม่เตือนเราจะรู้ได้ไงว่าจุดอ่อนของเราคือตรงไหนอะไรคือสิ่งที่เราต้องปรับอะไรคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขมันถึงจะไปถึงความสำเร็จถูกไหมครับนั่นคือเหตุและผลของไพ่เนาะก็ สั้นๆประมาณนี้เนาะคือแต่ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็เดินมานะถึงจุดที่กำลังจะมีโอกาสของความสัมพันธ์ที่มีความ successful ได้หรือความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของกันและกันที่ดีขึ้นอัศวินถือถ้วยนะครับยังไงเขาก็เดินเข้าหาตัวคุณอยู่เสมอนะครับถึงแม้มันจะช้าแต่มันก็ค่อนข้างชัวร์สุดท้ายเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะได้ถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ช้าหรอกเพราะว่าในระดับหนึ่งที่เราหรือเขาปรับและจูนกันได้เคลียร์กันได้ดีขึ้นนะครับนะไม่ต้องเคลียร์กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อย่างน้อยอ่ะเคลียร์กันได้สักห้าสิบเกินขึ้นไปอ่ะยังไงความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะมีการเปิดรับในการที่จะ พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มีไพ่สี่ไม้มาด้วย สี่ไม้กับแปดไม้คือพลังงานที่เขาอาจจะมีต่อตัวคุณอาจจะมี passion มีความรักความสัมพันธ์ที่ดึงดูดใจแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีข่าวดีแล้วก็ลงเอยลงตัวกันและกันได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลย ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ